สวัสดีครับ วันนี้ช่อง VZMART นะครับ จะขอนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตัวเสริมบุคลิกของสาวในแต่ละราศีครับ ซึ่งสาวในแต่ละราศีก็จะมีจุดเด่น จุดด้อยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าการจะแต่งตัวเพื่อเป็นการเสริมบุคลิกให้โดดเด่น ก็ควรจะดูว่าราศีไหนควรจะแต่งตัวแบบใด เพื่อให้เป็นสาวสวยรวยเสน่ห์เสริมบุคลิกที่ดีได้ครับ เรามาเริ่มจากราศีมังกรก่อนเลยนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นสาวน้อย เรื่องความคล่องตัวที่ดีที่หนึ่งเลยนะครับ หมวกสไตล์เท่ที่เหมาะกับสาวราศีนี้ที่สุด แต่ขอกระชับกระซิบสักนิดหนึ่งนะครับว่าสาวราศีมังกรนี้เหมาะกับสีน้ำเงิน ฟ้า และน้ำตาลมากที่สุดครับ ยิ่งถ้าได้นำมาแมทกับกางเกงขาสั้น คุณจะสามารถเดินเฉิดฉายออกจากบ้านได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียวนะครับ ราศีถัดมาครับ ราศีกุม สาวราศีนี้เป็นสาวสังคม รักการปาร์ตี้ และความสนุกสนาน รองเท้าที่เหมาะกับหมวกกิ๊บเก๋ที่ประดับไปด้วยผ้าแพรวพราวหลากสี ก็จะช่วยส่งเสริมให้คุณโดดเด่นน่าสนใจครับ แต่ถ้าจะให้โดดเด่นเป็นสง่าที่สุดต้องเลือกสีแดงสด ม่วงสด หรือสีเมทัลลิก เช่น สีทอง สีเงิน รับรองว่าเกิดเกิดเกิดแน่นอนครับ สำหรับชาวราศีกุม ต่อมาจะเป็นชาวราศีมีนนะครับ หรือสาวราศีมีน ภายนอกของสาวราศีมีน จะดูเรียบร้อยและเขินอายอย่างนี้นะครับ แต่แฝงไปด้วยความโรแมนติกและความอ่อนหวาน โดยเหมาะที่สุดครับกับหมวกทรงปีกกว้าง แต่มีสไตล์ต้องทำมาจากผ้าซาตินสีหวานเท่านั้นด้วยนะครับ เพื่อเผยความหวานที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณออกมาให้ดูเจิดจรัสสู่สายตาหนุ่มๆ ทั้งหลายให้ตกตะลึงไปเลยล่ะครับ ราศีถัดมานะครับ ราศีเมษ สาวเทรนดี้ตัวแม่ ต้องขอยกนิ้วให้แก่ความมั่นใจที่พกมาเต็มร้อยครับ เหมาะอย่างยิ่งกับคนชาวราศีเมษครับ หรือสาวราศีเมษ กับแว่นตาอันใหญ่ เปรี้ยวจี๊ด เน้นสีแดงสด น้ำตาลที่ช่วยให้ลุคเซ็กซี่ของคุณดูพลุ่งพล่าน ทีนี้ก็จะ lucky ทั้ง in game และ lucky ทั้ง in love กันไปเลยนะครับ สำหรับสาวราศีเมษครับ ต่อมานะครับสำหรับสาวราศีพฤษภ โดยปกติแล้วสาวราศีพฤษภจะเป็นลักษณะนักปฏิบัติตัวยง ชอบคิด ชอบทำ เข้าข่าย hyper นะครับ หมวกที่คู่ควรกับสาวราศีพฤษภมากที่สุด ก็ควรจะเน้นประโยชน์ การใช้งานที่คุ้มค่าให้ได้มากที่สุดครับ และต้องดูแลรักษาง่ายด้วย สวมใส่ได้ในทุกสถานการณ์ อย่างหมวกปีกหน้านะครับ ก็ควรเลือกเน้นสีดำ น้ำตาล หรือแดงเลือดหมู เพื่อจะช่วยเสริมความมั่นคงและความหนักแน่นให้มากขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูสาวราศีเมถุนกันบ้างครับ สาวราศีเมถุน ลักษณะนะครับ แฟชั่นที่เหมาะสมสำหรับสาวราศีเมถุน ก็ไม่ควรพลาด หมวกไฮโซ ผูกริบบิ้นยาว ทำให้คุณดูเพรียวชลูด เปิดเผยความเป็นสาว smart ปนเซ็กซี่ของคุณให้โดดเด่นมากขึ้นด้วยสีฟ้า สีเขียว สีดำ ไม่เพียงสวยอย่างเดียวนะครับ คุณสาวๆยังทำให้อนาคตการงานสดใสรุ่งโรจน์ไปอีกด้วยครับ เรามาดูราศีถัดไปกันบ้างครับสำหรับสาวราศีกรกฎ สาวราศีกรกฎครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นสาว artist นะครับ ชอบแต่งตัวตามอารมณ์ จึงขอแนะนำว่าใช้ผ้าพันคอสุดเซอร์ แต่ต้องเป็นสีน้ำตาล ฟ้า น้ำเงินเขียวจะเหมาะสมที่สุดนะครับ ไม่ฝืนความเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป แถมยังช่วยส่งเสริมความนุ่มนวล น่าทนุถนอมด้วยนะครับ ดูสวยน่ามองมากๆเลยครับสำหรับสาวราศีกรกฎ ต่อมาครับสำหรับสาวราศีพิจิก สาวราศีพิจิก เป็นคนที่ชอบแต่งตัวเปรี้ยว จี๊ด อินเทรนด์ตลอดกาลครับ ชนิดที่เรียกว่า เป็นสาวแบรนด์เนมลำดับต้นๆเลยก็ว่าได้ ถ้ามีรางวัลการแต่งตัวดีเด่นยอดเยี่ยมแล้ว ต้องยกตำแหน่งให้สาวราศีสิงห์นะครับ เพราะไม่ว่าจะหยิบจับอะไรมาใส่ ก็มักจะได้รับคำชมจากคนรอบข้าง เสมอๆครับ ในส่วนของเครื่องประดับที่ช่วยสร้างเสน่ห์และเสริมความน่ารักสำหรับสาวราศีนี้ก็ต้องเป็นแว่นตากันแดดสุดเปรี้ยว รับรองว่าคุณจะดูเซ็กซี่ทุกย่างก้าวเลยแหละครับสำหรับสาวราศีสิงห์ครับ เรามาดูราศีถัดไปกันนะครับสำหรับสาวราศีกัน สาวราศีกันจะมีรสนิยมการแต่งตัวเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นนะครับของสาวราศีกันอยู่แล้ว ซึ่งมีความสามารถเฉพาะตัวในการ mix and match เสื้อผ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าก็เข้ากันได้อย่างดีทีเดียวไม่มีที่ติเลย แต่หากว่าสาวราศีกันใส่ผ้าพันคอสไตล์คลาสสิกยอดฮิตหลากสีพันได้หลายรูปแบบ ก็จะช่วยให้การงานปลอดโปร่งจากปัญหาหรืออุปสรรคที่มาขัดขวางทำอะไรก็จะราบรื่นผ่านฉลุยไปเลยละครับ ต่อมานะครับสำหรับสาวราศีตุล แม้ว่าสาวราศีตุลจะให้ความสำคัญกับความเนี๊ยบเป็นที่สุดและเป็นอันดับหนึ่งครับ แต่สไตล์การแต่งตัวของสาวราศีนี้ก็ยังคงนิยมความเรียบง่ายเอาไว้ก่อน เพราะยังคงยึดคติที่ว่ายิ่งน้อยชิ้นเท่าไหร่ยิ่งดี และด้วยบุคลิกที่เรียบ โก้ แน่นอนว่าหมวกที่สาวราศีตุลมีไว้เป็นเพื่อนคู่ใจ จึงไม่ค่อยจะมีลูกเล่นจุกจิกเท่าไหร่นักนะครับ หาสีพื้นสไตล์เก๋มาสวมและช่วยนำพาความมั่นคง ก้าวหน้ามาสู่ชีวิตครับ มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับ พูดจาอะไรก็น่าเชื่อถือสำหรับสาวราศีตุลครับ คราวนี้เรามาดูราศีถัดไปกันบ้างครับสำหรับสาวราศีพิจิกครับ ลักษณะเด่นของสาวราศีพิจิกนี้ก็คือเป็นคนขรึม ชอบใช้ชีวิตอิสระและมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงครับ แม้บางครั้งแล้วเจ้าอารมณ์เอาใจยาก แต่ก็มีข้อดีก็คือเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วครับ ถ้าใส่ผ้าพันคอแบบพันสบายๆจะช่วยเสริมท่วงท่าในการแต่งตัว เปิดทางให้เป็นคนกว้างขวาง มีคนเมตตา คิดจะลงทุนทำอะไรก็จะไม่ติดขัดนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของสาวราศีพิจิกครับ แล้วเราก็มาถึงสาวราศีธนู ซึ่งเป็นราศีสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะวันนี้เราเริ่มจากราศีมังกรลงมา หรือเดือนมกราคมลงมาเรื่อยๆครับ ราศีธนูจะเป็นคนที่ช่างแต่งตัวขี้เล่นครับ ชอบการสังสรรค์สิ่งแปลกใหม่ ดังนั้นจึงเหมาะกับหมวกสีสันที่ชวนเตะตาที่มาพร้อมกับลูกเล่นวัสดุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโบ ดอกไม้ ซึ่งนอกจากทำให้คุณมีลีลาสวยสง่าในทุกโอกาสแล้ว ก็ยังเสริมส่งเสริมสร้างให้มีโชคดีทางด้านการเงินเพิ่มอีกด้วยนะครับสำหรับชาวราศีธนูครับ วันนี้เราก็จะเห็นว่าสาวในแต่ละราศีก็จะมีอุปกรณ์ในการแต่งตัวอย่างไรให้เหมาะสมเสริมบุคลิก ไม่ว่าจะเป็นหมวกผ้าพันคอนะครับ หรือสีที่เป็นเสริมโฉลกเสริมดวงให้กับสาวในแต่ละราศีแต่งตัวให้เสริมดวง เสริมความโชคดี เสริมโชคลาภนะครับ วันนี้ก็จะเห็นว่า ในแต่ละราศีก็จะมีความแตกต่างกันออกไปอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็เลือก ของที่มานำมาแต่งตัวให้เหมาะสมในแต่ละราศีก็จะเป็นการดีที่สุดครับ วันนี้ ก็ช่อง VZMART ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามครับ VZMART เจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ